ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตพากย์เสียง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปยิงกระรอกหมายเดิมที่เราเคยมานั่งซุ่มตลอดเลยหมายนี้ ก็คลิปที่แล้วหลังจากที่เรายิงไปช่วงหัวค่ำผมได้กระรอก 2 ตัวนะครับ ได้ 2 ตัว แล้วก็หมายนี้เป็นหมายประจำที่ผมมาตลอด แต่ก่อนผมใช้กล้วยวาง แต่ว่าวันนี้ได้มะละกอสุกมา 3 ลูกนะครับ 3-4 ลูก ลูกที่ 4 มันกินไปหมดแล้ว ก็เหลือแค่ 3 ลูก เดี๋ยวก็ไปนั่งซุ่มกันเลยนะครับ ไป นี่ เราก็มากับเจ้าตัวเทรนนิ่งของเราตัวเดิมของเราเลย ก่อนอื่นก็ใส่ไปก่อนนะครับ ลูกปืน ตัวนี้ผมใช้เป็นของอีเล่เขียว ซึ่งปกติผมจะใช้ CCI แต่ว่าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นอีเล่นะครับ ใส่เสร็จก็ขึ้นลำ ขึ้นลำเสร็จแล้วก็เซฟไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย เวลาผมขึ้นลำไว้ ผมก็จะเซฟไว้ตลอด แล้วก็ไปมานั่งซุ่มกัน ดูกันว่า วันนี้เราจะเจอกระรอกสักตัวไหมนะครับ เราจะเจอสักตัวไหม นี่นะครับ หมายที่เราจะมานั่งก็ประมาณนี้ ผมจะทำช่องไว้ถ่ายให้กับ FC ดูกันนะครับ ถ่าย FC ดูกัน บรรยากาศช่วงหน้าแล้งบนเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ดูครับ ถ้ามันมา มันจะมาจากฝั่งนี้ แล้วก็ลงมาต้นนี้นะครับ ต้นที่เราวางมะละกอไว้ ไม่นานนะครับ ไม่นาน เดี๋ยวก็เข้า นี่ บรรยากาศคือสุดยอดมากนะครับ นั่งซุ่มๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากด้านหลังนะครับ ผมก็นึกว่ากระรอก แต่ว่าที่ไหนได้นะครับ เป็นนกกระปูดนะครับ เป็นนกกระปูด นี่จะให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นกกระปูดก็กินได้นะครับ แต่ว่าไม่กินนะครับ แต่ว่าไม่กินก็เลยไม่ได้ยิงนะครับ ไม่ได้ยิง จะให้ดู จะให้ดู เดี๋ยวจะซูมให้ดูเรื่อยๆ นี่ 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 เห็นไหมครับ กระโดดอยู่กลางจอนะครับ ก็แถวนี้ก็ถือว่ามีนกกระปูดเยอะนะครับ มีนกกระปูดเยอะ ผมเห็นดำๆ ผมก็นึกว่ากระรอกเข้า แต่ว่าที่ไหนได้เป็นนกกระปูด เราก็จะปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่าเรามานั่งซุ่มยิงกระรอก เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่า ถ้าไม่เจอกระรอกเดี๋ยวผมจะยิงนกกระปูดไปกินนะครับ เนี่ยครับ ก็นั่งอยู่นานนะครับ ผมจะนั่งประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาซุ่มตอน 5 โมงเย็น จะนั่งถึงประมาณสัก 6 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับ 6 โมงครึ่ง ทุ่มหนึ่งประมาณนี้ นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็กระรอกเข้าบ่อยนะครับ ต้นนี้ ดูครับ บรรยากาศก็ช่วงหน้าแล้งใบไม้ก็ร่วง แล้วก็ใบไม้เริ่มจะแห้งนะครับ แห้งมากนะครับ น่ากลัวมากช่วงนี้ไฟป่านะครับ ติดง่ายมาก ก็ต้องระวังกันนะครับช่วงนี้ นี่ ปืนเราก็เอาไว้นี่ อันนี้ขาตั้งกล้องไว้ถ่ายให้ดูตอนที่ว่ากระรอกเข้านะครับ นี่ผมจะซูมให้ดูนะครับ อันนี้รอยกระรอกเข้ามากินไปแล้วครึ่งลูกนะครับ เข้ามากินแล้วครึ่งลูก ตัวนี้ผมมาวางไว้ประมาณ 2 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่ผมเข้ามายิงนะครับ เข้ามาดู แต่ก็ไม่น่าจะเจอตัวนะครับ ไม่น่าจะเจอตัว นี่ ได้ยินเสียงแคกๆ อยู่ฝั่งขวานะครับ ดูอีกก็เป็นนกกระปูดอีกเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ดำๆ นะครับ กลางจอนะครับ กระโดดไปกระโดดมานะครับ เป็นนกกระปูดนะครับ ทีแรกผมก็นึกว่ากระรอกนะครับ เกือบได้ยิงนะครับ เกือบได้ยิง เป็นนกกระปูด น่าจะเป็นตัวเดิมที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ ที่เห็นเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งซุ่มไปเรื่อยๆ นะครับ มาเก็บบรรยากาศให้ดูกันนะครับ ช่วงแล้งๆ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่ากำลังล่านะครับ กำลังล่าพอดี นี่ก็มากับเจ้าตัวเทรนนิ่งของเรา ไม่ได้ติดกล้อง แล้วก็แมกกาซีนมันหล่นหายนะครับ แมกกาซีนหล่นหาย นี่ เดี๋ยวจะนั่งถึงเย็นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปดูรอยที่ว่ามันเข้ามากินมะละกอนะครับ เข้ามากินมะละกอของเรานะครับ ตอนนี้ก็นั่งดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ นั่งดูบรรยากาศไปก่อน นี่ นกกระปูดตัวเดิมก็ยังอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นรังของมันนะครับ น่าจะเป็นรัง เพราะว่าตรงนี้เป็นเครือไม้นะครับ เป็นเครือไม้ ห่างจากจุดที่ผมซุ่มไม่ไกลมากนะครับ นี่ ปืนก็วางไว้นี่นะครับ วางไว้นี่ ดูครับ นั่งมาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ยังไม่เจอตัว ยังไม่เจอตัว เดี๋ยวนั่งดูเรื่อยๆ นะครับ นั่งดูเรื่อยๆ จังหวะที่มันจะเข้านะครับ มันจะเข้าช่วงค่ำๆ กับช่วงเช้าๆ นะครับ ค่ำๆ กับเช้าๆ นี่ จะให้ดู ถ้าเรายิงก็จะประมาณนี้นะครับ ศูนย์เปิด ระยะประมาณ 7 เมตร คือได้ทุกตัวนะครับ โดนทุกตัว เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปดูแผลที่ผมเคยยิงนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูแผลที่ว่ายิงเมื่อคลิปที่แล้วไปสองนัดนะครับ แล้วก็มีแผลเก่าที่ผมยิงไปนะครับ ที่ผมยิงไป จะพาไปดู นี่วางไว้สี่ลูก กินไปแล้วสองลูกนะครับ แล้วก็เพิ่งจะเจาะลูกหนึ่งตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ เพิ่งจะเจาะ เพิ่งมีรอยเจาะเข้าไปนะครับ กินเยอะนะครับ อันนี้ไม่เกิน 2 วัน ลูกนี้น่าจะหมด พอลูกนี้หมดก็จะไปกินสองลูกด้านบนนะครับ กินเรื่อยๆ นะครับ ทั้งอาทิตย์ เดี๋ยวปล่อยให้มันกินจนตายใจก่อน เราถึงจะเข้าไปยิง เราจะเข้าไปยิง นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ มันก็จะเข้ามาฝั่งนู้นนะครับ กระรอกป่านี้จะเข้ามาจากฝั่งป่าไผ่ฝั่งนู้น เป็นกระรอกป่านี้จะมีสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ นี่ก็เป็นรอยที่เรายิงเมื่อคลิปเก่า คลิปที่แล้วนะครับ เข้าไปย้อนดูได้ อันนี้ได้สองตัวนะครับ คลิปนั้น นี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่ำแล้วนะครับ ก็จะเดินกลับ คลิปนี้ไม่ได้ตัวนะครับ ไม่ได้ตัว แล้วก็ไม่เจอเลย เจอแต่รอยที่มันกิน ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนผมไปยิงปลานะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู ไปยิงปลาได้ตัวหนึ่ง ปลาช่อน เอ้ย ไม่ใช่นะครับ ปลานิล ไปดูกันครับ